ไข่ดาวเพื่อสุขภาพ อุปกรณ์ก็มี กระทะ เก้านิ้ว ช้อน ส้อม ฝาครอบ ตะหลิว จาน วัสดุก็มีน้ำมันหมูนิดนึง แล้วก็ไข่สองฟอง ต้องเป็นไข่สดนะคะ วิธี เลือกไข่สด ว่าเลือกยังไงนะคะ ไข่สดนี่จะต้องเป็นไข่ที่ซื้อจากร้านที่ขายดีนะคะ แล้วก็ มีนวลไข่ นวลไข่นี่เราอาจจะดูไม่ได้ แต่เราดูจากร้านที่ขายดี ถ้าร้านไหนที่ขายไม่ดีเราอย่าไปซื้อนะ จะเป็นไข่เก่านะ ส่วน วิธีการทำ การทำนี้ก็ใช้กระทะ แปดนิ้ว เทน้ำมันพืชลงไปนิดนึง แล้วเอาตะหลิว ทาน้ำมันพืชให้ทั่ว ทาน้ำมันพืชให้ทั่ว ถ้าว่าเหลือเราก็เท ออกไปนะคะ ทาให้ทั่ว แล้วก็ ตอกไข่ลงไปนะ ถ้าเป็นไข่ใหม่ไข่แดงจะไม่แตกนะ ไข่แดงจะไม่แตก ถ้าเป็นไข่เก่าเนี้ย ไข่แดงจะแตก แล้วก็จะไข่ดาวก็จะไม่น่ากินนะคะ พอเราตอกไข่ใส่ลงไปเรียบร้อยแล้ว เรายกขึ้นตั้งบนเตา แล้วก็เอาฝาปิด ปรับไฟให้อ่อนที่สุด นะคะ ปรับไฟให้อ่อนที่สุด ถ้าไฟ แรงนะ ไข่ดาวนี้ก็จะ ไม่ น่ากิน ไข่ก็จะ แข็งกระด้างนะ วิธีดูว่าไข่น่ากินไม่น่ากินก็ดูจากได้จาก เนี้ยค่ะ จะเป็นสีขาวนวล นะ ขาวนวลเราเปิดสามารถเปิดดูได้ว่าไข่สุกไม่สุกใช้เวลาประมาณ แปดถึงสิบ นาที ถ้าไข่ไม่สุกเราก็ปิดฝาแล้วก็ ต่อแป๊บหนึ่งนะ ถ้าไข่สุกแล้วเราก็ยกลงจากเตาแล้วก็เทใส่จานนะคะ เทใส่จาน ถ้าใช้น้ำมันหมูเนี้ยจะไม่ติดกระทะเลย นะ เทใส่จาน เสร็จแล้วเราก็มาลองดูว่า ไข่เป็นยังไงว่าเนื้อ พอดีไหม ก็เนี่ยค่ะ เนื้อจะพอดีไข่แดงก็จะมีน้ำนิดๆ เราก็สามารถที่จะตกแต่งได้ด้วย ผักสดนะ ผักสดหรือแฮมหรือหมูทอดที่มาเป็นเครื่องเคียงเพื่อที่จะให้ได้ไข่ดาวที่มีสุขภาพนะคะ สวัสดีค่ะ